แม่ลาวเลือด บทที่ 49 ธนุษยืนกอดนายร้อยตำรวจเอกสาวนิ่งอยู่โดยไม่เคลื่อนไหวแขนทั้งสองกระวัดรอบร่างของลำเภาแน่นเหมือนกับกลัวว่าจะสูญเสียหล่อนไปในขณะนั้น ลำเภาสนองด้วยกอดที่กระชับแน่นไม่น้อยกว่ากันครู่ต่อมาชายร่างสูงผิวคล้ำจึงรู้สึกอุ่นที่แผงอกตรงที่ลำเภาซบหน้าอยู่เมื่อตระหนักว่าหล่อนกำลังร้องไห้ธนุษจึงรู้สึกตัวเขาคลายแขนแล้วเอามือเชยคางให้นายตำรวจสันติบาลสาวเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นว่าน้ำตาชุ่มอยู่ที่ตากลมโตคู่นั้นธนุษก็ยิ้มและก้มลงจูบเบาๆที่ตาทั้งซ้ายและขวาก่อนที่จะเลื่อนไปจูบที่ปากอวบอิ่มของหล่อน ลำเภาเผยอปากรับและสนองจูบนั้นอย่างเต็มใจ จนถึงบัดนั้นยังไม่มีใครเอ่ยปากปฏิสันถานกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่คนทั้งสองเข้าใจภาษารักอย่างชัดแจ้ง เสียงกระแอมเบาๆที่ประตูทำให้ธนุษต้องผละจากลำเภาทันทีเขาหันไปทางเสียงนั้นและเมื่อแลเห็นเจ้าของเสียงธนุษก็ต้องถอยห่างออกมาจากลำเภา เขารู้ตัวว่ายิ้มของเขาเก้อเขินเต็มทีเมื่อเขาร้องทักออกไปว่า เสเองนะหรือครับผมนึกว่าใครซะอีก ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของบราโวแสดงอาการเหมือนไม่เห็นภาพของความดื่มด่ำเมื่อครู่ก่อนหน้านั้นอดีตนายทหารเสนาธิการแห่งกองทัพบกเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วก็ผายมือเป็นสัญญาณให้ทั้งธนุษและลำเภานั่งลง ขอโทษด้วยที่จู่โจมเข้ามา อธิบดีกล่าวด้วยน้ำเสียงแสดงความจริงใจ ผมนึกว่าลำเภาบอกคุณแล้วว่าผมมาผมมีเวลาเพียงเล็กน้อยรายละเอียดของเรื่องที่จะพูดกับคุณอยู่ในแฟ้มนั่นแล้วผมจะขอพูดแต่เฉพาะประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญและควรจะย้ำเท่านั้น อดีตเสนาธิการวางแฟ้มที่ถืออยู่ลงบนโต๊ะตรงหน้าธนุษแล้วพูดต่อไปว่า นี่เป็นรายงานล่าสุดของฝ่ายวิจัยของเราเกี่ยวกับสมหมายและ20จนกระทั่งถึงขณะนี้เรายังไม่สามารถจะโยงเขาและพลพรรคของเขาเข้ากับบุคคลหรือองค์การใดๆได้เรารู้แต่เพียงว่าสมหมายเป็นหัวหน้าคณะบุคคลที่มีชื่อรหัสว่า20ซึ่งเป็นกองกำลังขนาดย่อมประกอบด้วยสมาชิกที่ได้รับการฝึกในด้านการก่อการร้ายมาอย่างหนักใช้อาวุธทันสมัยหลายชนิดได้รับความสนับสนุนทางการเงินอย่างพอเพียง20รับจ้างขนส่งสินค้าซึ่งเราเชื่อว่าเป็นของผิดกฎหมายอาจจะเป็นของหนีภาษีหรือมิฉะนั้นก็ยาเสพติด ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเป็นผู้จ้าง รู้แต่ว่าสมหมายและ20ทำงานอย่างได้ผลมาโดยตลอด ยังไม่มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายใดจับได้หรือแม้แต่รู้ว่าของที่รับจ้างขนคืออะไรใครเป็นนายจ้างและใครเป็นผู้รับของที่ขนการทำงานมีการตัดตอนอย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นแม้แต่พลพรรคของ20เองก็ไม่รู้ว่าตนกำลังคุ้มกันอะไรและในที่สุดของไปที่ไหน อธิบดีหยุดพูดตาจ้องไปเบื้องหน้าแต่ปราศจากจุดหมายเขาใช้นิ้วเขี่ยที่ปลายคางตนเองอันเป็นกริยาที่เขาชอบทำเมื่อใช้ความคิด สักครู่หนึ่งจึงพูดต่อไปว่า บริเวณที่เราเชื่อว่าเป็นที่ตั้งค่ายของ20คือบริเวณที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของดอยผาเหลืองห่างจากเกสต์เฮาส์ของเกียรติไปประมาณ10 กิโลเมตร อยู่บนเทือกเขาเดียวกันกับดอยผาเหลืองนั่นแหละถ้าดูแผนที่คุณจะเห็นว่าเทือกเขานั้นมันยาวร่วม25 กิโลเมตรเริ่มตั้งแต่บ้านแม่เจดีในอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็ทอดยาวลงไปตามแนวตะวันตกเฉียงใต้จนถึงบ้านขุนลาวเทือกเขาเทือกนี้เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวเขาหลายเผ่าซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใต้อิทธิพลของสมหมายและ20บ้านขุนลาวก็อยู่ใต้อิทธิพลของสมหมายเหมือนกันนะคะ ลำเภาแสดงความเห็นหล่อนยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านชาวเขาแห่งนั้นได้อย่างชัดเจน ถูกแล้ว อธิบดีผงกศีรษะรับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างที่คุณสองคนไม่อยู่เจ้าหน้าที่ของเราคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของสมหมายและพลพรรคของเขาแต่ไม่ปรากฏว่าสมหมายเคลื่อนไหวอย่างใด ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจจะกบดานเพื่อให้เราตายใจหรือเบื่อไม่อยากจะรู้ว่าเขาไปไหนมาไหนเจ้าหน้าที่รายงานว่าคนของ20 2 ถึง 3 คนปรากฏตัวในจังหวัดเชียงใหม่แต่เท่าที่รู้ดูเหมือนจะเป็นการเดินทางเข้ามาเพื่อซื้อหาข้าวของเครื่องใช้เท่านั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยเชื่อว่าสมหมายยังอยู่ในค่ายของเขาที่ใกล้บ้านขุนลาว อธิบดีหยุดพูดและหันมาจ้องดูธนุษอย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนที่จะกล่าวต่อไป ผมขอแสดงความยินดีและขอขอบใจคุณนะธนุษที่คุณชิงเอาลำเภาคืนมาได้สำเร็จโดยฝ่ายเราสูญเสียน้อยที่สุด ไม่ใช่ฝีมือผมทั้งหมดหรอกครับเส ชายร่างสูงผิวคล้ำตอบโดยเร็วและด้วยความจริงใจ ถ้าไม่ได้พลร่มชุดนั้นผมก็ไม่แน่ใจนักว่างานครั้งนี้จะเรียบร้อยอย่างนั้นและผมต้องยอมรับว่าเมื่อแรกผมประมาณฝีมือของพลร่มชุดนั้นต่ำไป คุณคงไม่คิดสินะว่าจะมีพลร่มชุดไหนในสมัยนี้ที่เก่งเท่ากับพลร่มของคุณที่คุณเคยบังคับบัญชาในอินโดจีน น้ำเสียงของอดีตเสนาธิการผู้นั้นแสดงความพอใจธนุษเดาเอาว่าอดีตผู้บังคับบัญชาผู้นั้นคงจะมีส่วนในการฝึกและผลิตพลร่มชุดปัจจุบันของบราโวอยู่ด้วย เป็นอันว่า อธิบดีใช้วลีนั้นธนุษก็เดาได้อย่างถูกต้องว่าเขากำลังจะยุติการพูด ภารกิจของคุณก็เหลืออยู่อย่างเดียวคือการหาตัวคนที่ฆ่าเกียรติให้ได้ ผมขอมอบแฟ้มนี้ให้แก่คุณและหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากมันบ้างสำหรับผมขอบอกตรงๆว่ายังแลไม่เห็นเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการตายของเกียรติยังไงและตรงไหน โดยที่ธนุษไม่ได้คาดฝันอดีตนายพลเสนาธิการของกองทัพบกหันไปทางลำเภาและประกาศอย่างไม่อ้อมค้อมว่า ลำเภาคุณออกไปข้างนอกก่อนผมมีเรื่องที่จะต้องพูดกับธนุษโดยเฉพาะ ในทันทีที่เด็กสาวพ้นห้องนั้นออกไป อธิบดีก็หันมาหาธนุษแล้วกล่าวด้วยเสียงเครียดว่า คุณรู้แล้วไม่ใช่หรือธนุษว่าจากภาพที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ผมมีเหตุผลโดยสมบูรณ์ที่จะสั่งถอนลำเภาออกจากภารกิจนี้ทันทีและส่งเขากลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นในกรุงเทพหรือทางด้านอื่นธนุษนิ่งอึ้งเขาไม่เคยลืมว่าบราโวถือเป็นระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่จะไม่ยอมให้สามีภรรยาคู่มั่นหรือแม้แต่คู่รักปฏิบัติภารกิจเดียวกันด้วยกันเหตุผลก็คือความใกล้ชิดและผูกพันที่สองฝ่ายมีต่อกันและกันนั้นนอกจากจะทำให้เสียสมาธิในการทำงานแล้วยังอาจจะทำให้เกิดความห่วงใยในขณะที่ทำงานหรือทำให้การตัดสินใจเป็นไปโดยล่าช้าหรือผิดพลาด เสน่าจะทราบหรือจำได้ว่าผมไม่เคยยอมให้ความรู้สึกส่วนตัวเข้ามามีอิทธิพลเหนือหน้าที่ เขาโพล่งออกไปแล้วรู้สึกงุนงงเหมือนถูกตีแสกหน้าเมื่อได้ยินอีกฝ่ายหนึ่งตอบสวนออกมาว่า นั่นแหละคือที่ผมเป็นห่วง เสหมายความว่ายังไงครับ ธนุษขมวดคิ้ว คุณลืมยุทธการสั่งป่าที่เชียงขวางเสียแล้วหรือ คำถามนั้นฉุดกระชากธนุษให้กลับสู่อดีตอย่างฉับพลันและเจ็บปวด ยุทธการสั่งป่าที่เชียงขวางประเทศลาวเกิดขึ้นเมื่อกำลังนอกแบบในบังคับบัญชาของธนุษเผชิญกับกำลังผสมลาวแดงและเวียดกงที่มีจำนวนเหนือกว่าถึง10-1และธนุษไม่มีทางอื่นเลือกนอกจากต้องปฏิบัติตามหลักการรบแบบกองโจรอย่างเคร่งครัดด้วยการถอนตัวออกจากที่ตั้งหรือทิ้งที่มั่นหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านของชาวไทยดำซึ่งพูดภาษาไทยด้วยสำเนียงที่ต่างกับคนลาวและมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกับคนลาวด้วย ที่เป็นเหตุให้หน่วยทหารนอกทำเนียบของธนุษเลือกตั้งที่มั่นอยู่ใกล้บ้านนั้นก็คือความเป็นปฏิปักษ์กับคอมมิวนิสต์ เวียดนามหรือเวียดกงของไทยดำเจ้าของหมู่บ้านนั้นเกือบจะในทันทีที่กองกำลังของไทยไปถึงไทยดำที่นั่นก็อ้าแขนรับธนุษและนักรบในบังคับบัญชาอย่างไม่มีเงื่อนไข หนุ่มและสาวในหมู่บ้านสมัครใจรับการฝึกการรบแบบกองโจรจากกองกำลังของไทยไม่มีครั้งใดที่การจัดตั้งกองกำลังของท้องถิ่นจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและได้ผลเท่ากับครั้งนั้นและก็ด้วยเหตุนั้นเองที่หมู่บ้านไทยดำแห่งนั้นกลายเป็นเป้าที่ลาวแดงและเวียดกงมุ่งจะทำลายเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างสำหรับหมู่บ้านอื่นๆการปะทะต่อสู้ในระยะแรกสิ้นสุดลงด้วยความปราชัยของฝ่ายคอมมิวนิสต์ครั้งแล้วครั้งเล่าในขณะที่ไทยดำและกองกำลังทหารไทยในบังคับบัญชาของธนุษกำลังเลี้ยงฉลองชัยชนะกันอยู่อย่างเอิกเกริกนั้นแม่ทัพเวียดนามเหนือก็ออกคำสั่งให้ลบหมู่บ้านนั้นออกจากแผนที่ราชอาณาจักรลาวให้จงได้ไม่ว่าจะต้องทุ่มเทกำลังคนและกำลังอาวุธเพียงใดก็ตาม ความรักระหว่างแสงเดือนกับธนุษเกิดขึ้นเพราะความใกล้ชิดในขณะที่สาวชาวไทยดำผู้นั้นกำลังรับการฝึกอยู่กับหน่วยของธนุษมันเกิดขึ้นและเป็นไปอย่างเปิดเผยท่ามกลางความยินดีของพ่อแม่ญาติพี่น้องของแสงเดือนและเพื่อนร่วมงานของธนุษ ชายร่างสูงผิวคล้ำมั่นใจว่าเขาได้พบกับผู้หญิงที่เขาต้องการแล้วและถึงกับวางแผนที่จะแต่งงานกับแสงเดือนที่หมู่บ้านของหล่อนในแขวงเชียงขวาง หลังจากพิธีแต่งงานเขาตั้งใจว่าจะลาออกและพาหญิงสาวชาวไทยดำผู้นั้นไปใช้ชีวิตครอบครัวในเมืองไทย คำสั่งจากบก. 999 อันเป็นต้นสังกัดของธนุษในสมัยนั้นไปถึงเชียงขวางโดยไม่มีผู้ใดคาดฝันกระแสข่าวหลายกระแสซึ่งล้วนแต่เชื่อถือได้บ่งบอกว่ากำลังของลาวแดงและเวียดกงถึง3กรม เคลื่อนจากที่ตั้งต่างกัน3ที่ตั้งและมุ่งล้อมหมู่บ้านไทยดำแห่งนั้นพร้อมสับด้วยอาวุธทั้งหนักและเบาบก. 999 สั่งให้ธนุษถอนตัวออกจากที่ตั้งทันทีธนุษปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยใช้แผนยุทธการที่เขาตั้งชื่อว่าสั่งป่าการถอนตัวเป็นไปอย่างเงียบเชียบและฉับพลันชั่วเวลาคืนเดียวกองกำลังของไทยในบังคับบัญชาของเขาอันตรธานไปจากหมู่บ้านนั้นเหมือนปาฏิหาริย์โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้แม้แต่ชาวไทยดำในหมู่บ้านนั้นได้เห็น ธนุษไม่มีโอกาสและตั้งใจที่จะไม่แสวงโอกาสร่ำลาแสงเดือนเขาคิดว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานเขาคงจะมีโอกาสได้กลับไปชี้แจงเหตุผลให้แสงเดือนทราบและเข้าใจ ครั้นแล้วเขาก็ทำตามแผนเดิมที่ตั้งใจไว้คือแต่งงานกับแสงเดือนและพาภรรยาชาวไทยดำของเขาไปอยู่เมืองไทย เหตุการณ์ที่ธนุษไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่กองกำลังของเขาถอนตัวออกจากหมู่บ้านไทยดำแห่งนั้นแล้วก็คือกำลังผสมลาวแดงเวียดกงเคลื่อนเข้ายึดหมู่บ้านไทยดำแห่งนั้นแล้วลงโทษคนทั้งหมู่บ้านด้วยการสังหารหมู่อย่างเหี้ยมโหดโดยไม่เลือกว่าเด็กผู้ใหญ่ชายหรือหญิง ไทยดำบ้านนั้นไม่ยอมจำนนและสู้อย่างจนตรอกสู้จนกระทั่งไม่เหลือไทยดำแม้แต่คนเดียวหลายเดือนต่อมาเมื่อสถานการณ์สงบลงและกองกำลังลาวแดงผสมเวียดกงถอนกลับไปแล้วธนุษกลับไปยังหมู่บ้านไทยดำแห่งนั้นอีกสิ่งที่ชายร่างสูงผิวคล้ำได้พบในที่ที่เคยเป็นที่ตั้งหมู่บ้านคือซากของบ้านหลายสิบหลังซึ่งถูกเผาจนไหม้เกือบหมดและยืนเคเก้อยู่กลางกองขี้เถ้าและเครื่องใช้ประจำบ้านซึ่งตกเป็นเหยื่อของเพลิงเช่นเดียวกันปลอกกระสุนเล็กยาวและปืนกลกลาดเกลื่อนอยู่ทั่วบริเวณธนุษไม่พบแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เคยเห็นเพ่นพ่านอยู่ในหมู่บ้าน นอกหมู่บ้านนั้นห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตรธนุษพบหลุมฝังศพเรียงรายอยู่เป็นแถวยุทธการสั่งป่าของเขาประสบความสำเร็จเขาสามารถถอนกำลังของเขาออกไปได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อ แม้แต่หยดเดียวแต่เขาเสียเพื่อนชาวไทยดำไปทั้งหมู่บ้านและเสียแสงเดือนผู้หญิงคนแรกที่ธนุษรู้จักรักไปด้วย คุณสัญญากับผมได้ไหมล่ะธนุษ เสียงของอดีตเสนาธิการผู้เคยบังคับบัญชาธนุษในสนามปลุกชายร่างสูงผิวคล้ำให้ตื่นจากความคิดคำหนึ่งว่าคุณจะไม่ยอมให้มียุทธการสั่งป่าเกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะกับลำเผาธนุษจ้องหน้าอธิบดีประโยคที่อยากจะพูดประดังขึ้นมาพร้อมกันหลายสิบประโยคแต่เขาพูดไม่ออกเขาอยากจะบอกอดีตนายพลเสนาธิการผู้นั้นว่ายุทธการสั่งป่านั้นแม้เขาจะเป็นผู้วางแผนแต่ก็ได้รับความเห็นชอบจากหน่วยเหนือจากอดีตนายพลผู้นั้นเองเขาอยากจะบอกด้วยว่านอกจากชาวไทยดำผู้เป็นญาติมิตรแล้วตัวเขาเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้รับความเจ็บช้ำแสนสาหัสจากยุทธการนั้น บทที่50เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายธนุษตัดสินใจบอกหลังจากที่ต่อสู้กับตนเองอยู่เพียงไม่กี่นาทีขอให้ลำเผาพ้นหน้าที่เอ็กซเรย์ไปเถอะครับเสจะเอาเขาไปใช้ที่ไหนก็ตามใจเสก็แล้วกัน อดีตนายพลเสนาธิการแห่งกองทัพบกผู้เคยบังคับบัญชาธนุษในสนามจ้องดูชายร่างสูงผิวคล้ำด้วยแววตาแสดงความประหลาดใจเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงหลุดปากออกมาว่าธนุษนี่คุณรักยาลำเผาจริงๆหรือนี่ธนุษไม่ได้คาดหมายว่าจะได้ยินคำถามประโยคนั้นและเมื่อได้ยินเข้าจริงๆเขาก็ตอบออกมาเป็นคำพูดไม่ได้หลังจากที่สูญเสียแสงเดือนไปแล้วที่เชียงขวางเขาไม่เคยนึกจะรักผู้หญิงคนไหนอีก คำว่ารักดูเหมือนจะหายไปจากหัวใจของเขาอย่างสิ้นเชิงตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่ยอมให้คำนั้นกลับมาสู่หัวใจเขาอีก เขาต่อสู้และป้องกันมันด้วยการเอางานถมตัวเองอันตรายที่ต้องเผชิญรอบตัวและตลอดเวลาทำให้เขาคิดว่าเขาลืมคำว่ารักได้สนิท เขาไม่เคยคาดคิดว่าการเดินทางไปดอยผาเหลืองและการเผชิญภัยที่เกิดขึ้นภายหลังจะทำให้ความรักเล็ดลอดแนวป้องกันที่เขาคิดว่าแน่นหนาเหลือเกินนั้นเข้ามาเกาะกุมหัวใจเขาได้อีก เมื่อเห็นได้ชัดว่าไม่มีคำตอบจากธนุษอธิบดีก็ถอนใจยาวและพูดออกมาเหมือนอยู่คนเดียวว่า ผมเสียใจและต้องขอโทษคุณนะธนุษถ้าหากว่าลำเผาเป็นแต่เพียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ถ้าหากว่าไม่เผอิญพ่อของเขาฝากฝังเขาไว้กับผมผมก็คงจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และปล่อยให้ปัญหาคลี่คลายไปเองได้ ผมเข้าใจครับเส ธนุษเบือนหน้าไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ความผิดของเสหรอกครับเป็นความผิดของผมเองต่างหากและเสมีเหตุผลอย่างสมบูรณ์และถูกต้องด้วยที่เตือนผมถ้าเสไม่เตือนใครจะไปรู้อาจจะมียุทธการสั่งป่าอีกครั้งก็ได้แต่เสก็คงจะรู้นะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคนที่เสียใจเป็นหนที่สองและเสียใจยิ่งกว่าหนแรกจะเป็นใคร อดีตนายพลเสนาธิการนิ่งอึ้งเขารู้จักธนุษมาตั้งแต่เขาและธนุษยังเป็นนายทหารผู้น้อยด้วยกันเคยร่วมงานเสี่ยงอันตรายเพื่อบ้านเมืองมาด้วยกันในหลายสมรภูมิเขาระลึกได้ดีว่ามีน้อยครั้งเหลือเกินที่ชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นี้จะแสดงกิริยาหรือวาจาให้เขาหรือผู้อื่นรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ใต้อิทธิพลของอารมณ์ชนิดใดๆนี่เป็นครั้งหนึ่งที่เขาตระหนักในความสะเทือนใจของผู้ที่ใครๆทึกทักว่าเป็นมนุษย์เหล็กที่ไร้อารมณ์เลือดเย็นและโหดเหี้ยม ผมจะสั่งให้ลำเภากลับบราโวในเช้าวันพรุ่งนี้ อธิบดีตั้งใจที่จะพูดให้สั้นที่สุด พร้อมกับผมประเดี๋ยวผมจะบอกเขาเลย ค่ำวันนั้นธนุษรับประทานอาหารร่วมกับลำเภาและอธิบดีอาหารมื้อนั้นเป็นอาหารที่ปรุงอย่างง่ายๆธนุษสันนิษฐานว่า หลายอย่างหรือเกือบทั้งหมด เป็นอาหารที่ซื้อจากภัตตาคารแต่ได้รับการจัดวางลงในจานชามและบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบและดูน่ารับประทานข้างถ้วยแก้วใส่น้ำมีถ้วยไวน์วางอยู่แสดงว่าเจ้าภาพตั้งใจจะให้เป็นอาหารมื้อพิเศษ เมื่อคิดว่าอธิบดีคงเจตนาจะให้เป็นการอำลาของลำเภาและของเขาธนุษรู้สึกว่ากลืนอาหารได้ยากธนุษไม่ประหลาดใจที่เห็นว่าลำเภาพูดน้อยและกินอาหารได้น้อยเขาเดาเอาว่าอดีตนายพลเสนาธิการผู้นั้นคงจะได้แจ้งคำสั่งให้เด็กสาวทราบแล้วประมุขของบราโวพูดคุยกับนายตำรวจสาวและกับเขาอย่างสนุกสนานและคอยรินไวน์สีทับทิมในขวดที่แช่น้ำแข็งอยู่ข้างโต๊ะให้ลำเภาและให้เขาอยู่ตลอดเวลาตามปกติธนุษไม่ดื่มไม่ว่าสุราหรือเมรัยเพราะเขาถือว่ามันเป็นอุปสรรคของการครองสติซึ่งจำเป็นที่สุดที่งานอาชีพของเขาแต่คืนนั้นธนุษตั้งใจจะปล่อยตัวไปตามอารมณ์ ฉะนั้นเขาจึงสนองความอารีของอธิบดีและดื่มเข้าไปหลายถ้วย นายตำรวจสันติบาลสาวก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในภาวะทางอารมณ์ที่คล้ายคลึงกับเขา ก่อนที่อาหารมื้อนั้นจะสิ้นสุดลงธนุษจึงเห็นว่าเลือดที่ถูกแรงแอลกอฮอล์ขับขึ้นไปทำให้ผิวหน้าของเด็กสาวมีสีแดงก่ำและลำเภาเริ่มสบตาเขาโดยไม่หลบอย่างทีแรก หลังอาหารคนทั้งสามย้ายจากห้องอาหารเข้าไปนั่งในห้องรับแขกอธิบดีเป็นผู้เลือกเทปบรรจุเข้าไปในเครื่องเล่นสเตอริโอ พอเพลงสากลทำนองช้าและเย็นดังขึ้น อดีตนายพลแห่งกองทัพบกก็นั่งลงบนเก้าอี้แล้วจุดบุหรี่สูบ ท่าทางของเขาแสดงความพอใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อบุหรี่ใกล้จะหมดมวน อธิบดีก็ลุกขึ้นพึมพำไม่ได้ศัพท์ แล้วหายตัวออกไปจากห้อง และไม่มีทีท่าจะกลับมาอีก หัวหน้ารู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าดิฉันจะต้องกลับไปบราโว ลำเผาเป็นคนถามขึ้นก่อน เสียงของหล่อนมั่นคงและสม่ำเสมอจนเจ้าตัวเองก็ประหลาดใจ อธิบดีบอกผมแล้ว ธนุษผงกศีรษะ เป็นไปตามระเบียบของบราโว คราวนี้ลำเผาพูดลอยๆ เหมือนรำพึง และเป็นไปตามความต้องการของผม ธนุษกล่าวต่อโดยเร็ว ลำเผาหันมามองดูเขาเต็มตา ธนุษเห็นแววของความชื่นชมชายชัดอยู่ในตากลมโตคู่นั้น ขอบคุณค่ะหัวหน้า ลำเผายิ้มขณะที่กล่าวทำให้ธนุษแลเห็นฟันซี่เล็กขาวสะอาดและเป็นระเบียบในขณะนั้น แต่หัวหน้าก็คงรู้ว่าไม่เป็นไปตามความต้องการของดิฉัน ผมไม่ต้องการที่จะให้คุณไปห่างผมหรอกลำเผา ธนุษกล่าวโดยไม่หันไปมองดูหล่อน ถ้าทำได้ผมอยากให้คุณอยู่ใกล้ผมไปจนตลอดชีวิต แต่คุณก็รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง เราเพิ่งจะผ่านความวิกฤตมาด้วยกันหยกหยก ความวิกฤตที่ยังไม่จบและยังจะตามมาอีกอย่างแน่นอน เขาหวนระลึกถึงอดีตและตัดสินใจในขณะนั้นที่จะเปิดเผยมันให้ลำเผาทราบและรับรู้ ผมอยากจะให้คุณรู้ลำเผาว่าครั้งหนึ่งผมเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง รักอย่างที่ผมกำลังรักคุณอยู่ในขณะนี้ แต่ผมต้องสูญเสียเขาไปเพราะผมทิ้งเขาให้เผชิญกับวิกฤตการณ์ ผมตั้งใจที่จะไม่ทำอย่างนั้นอีก ธนุษเล่าเรื่องยุทธการสั่งป่าและเหตุที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านไทยดำแห่งนั้น และกับแสงเดือนให้ลำเผาฟังอย่างละเอียด ตลอดเวลาที่เขาเล่าลำเผานิ่งฟังด้วยความตั้งใจ โดยไม่สอดแทรกความเห็นหรือคำถาม นายตำรวจสันติบาลสาวพินิจดูสีหน้าของชายที่หล่อนรัก ความสงสารและเห็นใจทวีขึ้นตามลำดับ หล่อนปล่อยให้ธนุษพูด เพราะรู้ว่าเขากำลังระบายสิ่งที่คั่งค้างอยู่ในใจมาเป็นเวลาแรมปี เมื่อแน่ใจว่าเขาจบเรื่องแล้ว เด็กสาวจึงถามว่า หัวหน้าไม่คิดบ้างหรือคะ ว่าดิฉันจะสามารถเผชิญกับเหตุการณ์ด้วยตัวเอง สามารถจะเอาตัวรอดได้ ไม่ทำให้งานครั้งนี้ของหัวหน้ากลายเป็นยุทธการสั่งป่าอีก ผมได้เห็นและรู้แล้ว ธนุษสบตาเด็กสาว ว่าคุณมีความสามารถมีฝีมือ คุณได้แสดงให้ผมเห็นแล้วว่าเอาตัวรอดได้แม้ในสถานการณ์ที่คับขันที่สุด แต่สำหรับคนที่เรารักนั้น ถึงยังไงยังไงเราก็ต้องเป็นห่วง และกลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับเขาอยู่วันยังค่ำไม่ว่าเขาจะเก่งกาจสักแค่ไหน หัวหน้ารู้หรือเปล่าคะว่าดิฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ลำเภาจ้องดูเขาพลางยิ้ม ผมรู้สึกว่าเราสองคนกำลังพูดเหมือนไทยปริศนากันและกันธนุชจ้องและยิ้มบ้างคุณยังไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณรักผมและดูเหมือนผมก็ยังไม่เคยบอกคุณตรงๆเลยว่าผมรักคุณใช่ไหม ลำเภาชะโงกหน้าเข้าไปจูบชายร่างสูงผิวคล้ำครั้งหนึ่งที่ปากก่อนที่จะถามเขาว่า จำเป็นด้วยหรือคะที่จะต้องประกาศว่าดิฉันรักหัวหน้าและหัวหน้ารักดิฉันธนุชยื่นมือทั้งสองออกไปลำเภาส่งมือทั้งสองให้เขาอย่างเต็มใจชายร่างสูงผิวคล้ำออกแรงดึงเพียงเล็กน้อยร่างของเด็กสาวก็เอนเข้ามาอยู่ในวงแขนของเขาธนุชกอดหล่อนนิ่งอยู่โดยไม่มีกริยาอื่นใดและลำเภาก็ไม่ได้มีอาการที่แสดงว่าประสงค์จะเคลื่อนไหวออกไปจากอ้อมกอดของเขา นายพลเสนาธิการก้าวเข้ามาในห้องและหยุดชะงักเมื่อเห็นภาพนั้นเขาหมุนตัวกลับอย่างเงียบเชียบและกลับออกจากห้องนั้นไปด้วยเจตนาที่จะไม่รบกวนชายหนุ่มและเด็กสาวไม่ว่าด้วยประการใดๆสมหมายกบดานอยู่ในที่พักของเขาในนครเชียงใหม่ด้วยความอึดอัดและกระวนกระวาย หัวหน้าพลพรรคนอกกฎหมายใช้คนที่เขาเชื่อฝีมือที่สุดเป็นจำนวนหลายสิบออกควานหาตัวธนุชและลำเภาแต่ความพยายามของเขาไร้ผลสมหมายเรียกรายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของคนทั้งสองที่เคยได้รับทุกฉบับมาศึกษาแล้วให้คนของเขาคอยสังเกตตามจุดต่างๆที่ธนุชและเด็กสาวเคยปรากฏตัวแต่ก็ไม่พบแม้แต่เงาของคนทั้งสองเมื่อสัปดาห์แรกผ่านไปสมหมายก็เริ่มรู้สึกจนตรอกในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะใช้วิธีที่เขาเคยเห็นผู้ก่อการร้ายในต่างประเทศใช้ได้ผลมาแล้วสมหมายเชื่อว่าธนุชจะต้องเกี่ยวข้องอยู่กับองค์การตอบโต้จารกรรมและการก่อการร้ายของรัฐบาล แต่จะเป็นองค์การใดหน่วยงานใดเขายังไม่ทราบแน่โดยเหตุที่งานของเขาเป็นปฏิปักษ์กับกฎหมาย สมหมายจึงจำเป็นต้องสืบสวนและศึกษามาตรการของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดสมหมายรู้ว่ารัฐบาลมีหน่วยที่ทำงานตรงกันข้ามกับกองกำลังของเขาอยู่หลายหน่วยทั้งในกรมตำรวจและในกองทัพทั้งสาม สมหมายรู้ด้วยว่านอกจากกรมประมวลข่าวกลางซึ่งขึ้นตรงอยู่กับนายกรัฐมนตรีซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการตอบโต้ข่าวกรองแล้วรัฐบาลยังมีสำนักงานหรือองค์การลับที่สุดอีกอย่างน้อยหน่วยหนึ่งซึ่งการปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างลี้ลับ กลุ่มชนส่วนน้อยถืออาวุธที่ประกอบอาชีพนอกกฎหมายอย่างสองศูนย์เคยปะทะกับกำลังถืออาวุธที่ไม่ปรากฏสังกัดหลายครั้งแทบทุกครั้งฝ่ายนอกกฎหมายได้รับความเสียหายอย่างยับเยินแต่ไม่เคยปรากฏข่าวการปะทะเหล่านั้นในหน้าหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนอย่างอื่นและสมหมายยังไม่ลืมชายฉกรรจ์ในเครื่องแต่งกายชุดดำ ที่จู่โจมชิงเอาตัวธนุชไปจากเขาได้สำเร็จโดยฆ่าคนของเขาหลายคนแม้แต่ตัวเขาเองก็เอาชีวิตแทบไม่รอด ลักษณะการทำงานของคนเหล่านั้นบ่งชัดว่าเป็นการทำงานของผู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักและช่ำชอง เป็นการทำงานของทหารที่คร่ำศึก และเป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าคนเหล่านั้นอาจเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การหรือสำนักงานตอบโต้การก่อการร้ายของรัฐ ถ้าหากว่าธนุษและเด็กสาวผู้นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ สิ่งที่จะล่อให้คนทั้งสองออกมาจากที่ซ่อนได้อย่างศักดิ์สิทธิ์ก็คือการกระทำที่ท้าทายกฎหมายและจะต้องเป็นกฎหมายฉบับที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับหน้าที่การงานของธนุษและเด็กสาวผู้นั้น สมหมายตัดสินใจที่จะก่อการร้ายขึ้นในใจกลางนครเชียงใหม่เพราะเขาแน่ใจว่าการร้ายที่เกิดขึ้นจะดึงเอาธนุษหรือเด็กสาวผู้นั้นหรือทั้งสองคนออกมาสู่เหตุการณ์เช้าวันนั้นถนนสายต่างๆในเมืองเชียงใหม่จอแจและคับคั่งไปด้วยยวดยานนานาชนิดซึ่งเป็นทัศนียภาพปกติสำหรับพิงคนครก่อนเริ่มเวลาทำงานรถยนต์โดยสารทั้งใหญ่และน้อยมีผู้โดยสารเต็มจนล้นรถยนต์ส่วนตัวและจักรยานยนต์แล่นแข่งกันเต็มถนนท่าแพ บนถนนวิชยานนท์ ตรงที่ถูกกระนาบอยู่โดยตลาดวโรรสและตลาดต้นลำไยรถยนต์โดยสารและรถยนต์บรรทุกสินค้าจอดท้ากฎจราจรอยู่เช่นเคยจนแทบไม่มีช่องให้รถอื่นแล่นริมถนนช้างคลานตอนหน้าโรงแรมเชียงอินตลาดกลางคืนคือไนท์บาซ่าทำท่าจะฟื้นคืนชีพทั้งๆที่ยังห่างรัตติกาลอยู่อีกหลายชั่วโมง ลูกระเบิดลูกแรกซึ่งซุกอยู่ในถังขยะหน้าตลาดวโรรสทางด้านถนนช้างม้อยระเบิดสนั่นขึ้นเมื่อเวลา 8:30 น.อีก5 นาทีต่อมาลูกที่สองซึ่งนอนอยู่ในถุงพลาสติกที่มีผู้จงใจวางเอาไว้ตรงที่จอดรถประจำทางทางหน้าตลาดประตูช้างเผือกก็ระเบิดขึ้นอีก10 นาทีต่อมาในขณะที่ตำรวจแพทย์และพยาบาลกำลังสารวนอยู่กับการลำเลียงคนเจ็บและคนตายไปโรงพยาบาลลูกระเบิดลูกที่3ซึ่งมีผู้ทิ้งไว้ในตู้โทรศัพท์สาธารณะที่หน้าตลาดประตูเชียงใหม่ก็ระเบิดขึ้นผู้เสียชีวิตทันทีเพราะอำนาจของลูกระเบิดทั้ง3ลูกมีจำนวนถึง36คน ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสาหัสและไม่สาหัสมีเป็นเรือนร้อยในจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมีผู้หญิงและเด็กรวมอยู่ด้วยโรงพยาบาลนครเชียงใหม่หรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกว่าโรงพยาบาลสวนดอกอันเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดไม่สามารถจะรับคนเจ็บไว้ได้ทั้งหมด และจะต้องระบายคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลเอกชนอีกหลายแห่ง โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลลานนาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยเช่นเดียวกัน แม้จะย่อมกว่า ก่อนเกิดเหตุสมหมายวางกำลังของเขาไว้พร้อมทั้งที่เกิดเหตุและที่โรงพยาบาล